นมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร ตอน อ่าเที่ยง
เที่ยง
เอ่อยามนี้เที่ยงห้าสิบแปดแล้วบ่แม่นบ่
จ้ะ
เที่ยงห้าสิบแปดนาที วันจันทร์เป็นวันเสน่ห์ อ่าเป็นวันต่อโชคต่อลาภ อืมวันที่ได้เงินได้ทองวันไปเที่ยวลาวข้ามโขง ก็ขอผู้ใด อ่าฟังรายการ โจพารวย มื้อแลงไก่รวยสมชื่อเด้อ ให้ได้สมความมาดปรารถนา ปรารถนา อ่าได้โชคได้ไส้ก็ให้ได้โชคได้ไส้ ปรารถนามีโชคมีลาภก็ให้ได้มีโชคมีลาภเด้อมื้อแลง ให้ได้ใส่บุญกฐิน เพิ่นว่า สร้างกฐินได้บุญกุศลหลาย อ่าคำว่ากฐิน อ่าเพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติให้เพิ่นอนุญาต ก็สิได้บุญหลายเพิ่นอนุญาตให้ สร้างกฐิน บางคนก็บ่รู้ ว่าอนุญาตให้ไผสร้าง อันนี้ก็บ่อยากเว้าไปหลายเพิ่นสิว่า รายการเลขถึงมาเว้าหยังเรื่องบุญเพิ่นสิว่าเนาะ อันนี้ก็เชิญเรียนจัว อ่าเว้าให้ญาติโยมฟังเด้อผู้รับฟังรายการโจพารวยก็ได้ให้รวยสมซื่อเด้อ
ค่ะ
สิมีเพิ่มเติมด่วน ก็ขอเฮ็ดโจเว้าไปซะก่อน มีจังใดต่อจังใดก็เอาเชิญเฮ็ดโจ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะปู่อันอันนั้นงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะมื้อ วันเสาร์เนาะค่ะหลังจากเลขลาวพัฒนาออกไปแล้ววันเสาร์ปู่ฝันเห็นนายกอันอนุทินเนาะค่ะเพิ่นมาหาปั่นจักรยานมาเนาะค่ะสองล้อ จักรยานสองล้อล้อบักใหญ่หนึ่งว่าซั่นปู่ว่า ก็เลยอ่า
อืม
วิ่งรูดมาที่ศูนย์พศเกิดของเพิ่นก็คือสองห้าศูนย์เก้าเนาะ เกิดสิบสามกันยาสองห้าห้าเก้าอายุเพิ่นแปดอ่าอายุเพิ่นห้าสิบ ห้าสิบเก้าห้าสิบแปดห้าสิบเก้านี่ล่ะเนาะค่ะ บัดนี้อ่า อ่าพศเกิดเพิ่นก็สองห้าศูนย์เก้าก็เลยเอาหกศูนย์กันไว้นำแน่ตัวหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ที่ปู่ตีให้ก็คือศูนย์ห้าศูนย์สองห้าสองหกสองศูนย์เจ็ดเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
นี่บัดนี้ปู่ฝันแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
ฝันมื้อคืนวาน
ฝันไหมมึก จ้ะ
ฝันว่า มีคนมาหาข้าวให้สัน แต่ค่ายหมักโม่ว่าคือหมักคือไห เอาออกจากไหว่าปลาอ่าปลาแดก อ่าบองว่าซั่นเป็นไหก็เลยมาสัน เกิดบาได้สองค่ำนั่นล่ะเลยตื่น เป็นผู้หญิงดำก็เลยว่าห้วย ผู้ที่ที่แบมือเอารับปลาป่านั่นแหละ วันนี้ เอาไหมาหมักน้ำเต้ากลมๆแหละไม่สอง สองลูกว่าหันอยู่หัน ก็เลยได้สันก็เลยเมื่อขึ้นห้วยไปหาตันเขาน้ำผีเดียวว่าเจ้าของ อึดแนวไปตีฝันว่า บาดหนึ่งขึ้น ก็เลยมาฝัน ฝันว่าอยู่โคกป่าซาเมมหมดละ ตะกี้สมัยเพิ่นกองฟ้อนเผาคน เขาเป็นไล่ไก่ ไล่กลับจับเอาไก่ไก่กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นบ้าเป็นสาวน่ะ จับได้สองตัวผู้ชายผู้เดียว แต่ว่าเมื่อหาละจับไก่ จับได้แล้วปล่อยมันซาหรือตัวมันจะไปขามดื้อ เขาก็เลยปล่อยมาความฝัน แบบนี้ก็เลย มาช่วงหนึ่งอีกฝันว่าน้ำท่วมวัด วัดบ้านดอนหันนั่นละ บ้านเลขที่วัดมันตะกอนศูนย์ห้าเดี๋ยวนี้มันหนึ่งเจ็ดหนึ่งว่าซั่น กันว่า น้ำเต็มป่าเต็มวัด มันจะมี ป่ามันก็แปดน้ำก็หนึ่งคือหนึ่งแปดเพราะว่า เลขวัดก็เจ็ดหนึ่ง กับศูนย์ห้า อันนี้ก็ได้กันมันเพิ่มเติมก็คือ น้ำเป็นหนึ่ง สี่หนึ่งแปดผู้ยิ่งห้องว่าน้ำท่วมวัดผู้เดียว อันนี้ก็ได้แล้วแต่มันสิเป็น เลขบ่เป็นเลขก็บ่รู้คือฝันจังซั่นแหละ หาจะเพิ่มเติม
ดับล่างก็แปดหนึ่ง
เพิ่มเติม
เลขดับล่าง
แมน
เอาถ้า
ปลากับน้ำมันก็เป็นแปดแปดมันหนึ่งแต่ว่าปลาดุก มันเป็นแปดอยู่แล้ว น้ำเป็นหนึ่งผู้ยิ่งกะ สี่แปดหนึ่งติ
สามตัวสี่แปดหนึ่งบ่ค่ะปู
ผู้ยิ่งห้อง สามตัวนี่สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
เออแล้วก็เลขทะเบียนวัดมันศูนย์ห้า
เพิ่มเติม อ่ามีอยู่แล้วค่ะศูนย์ห้านี่ค่ะ
เออมันเป็นทะเบียนบ่ไว้ใบเก่ามันใบใหม่นี่ก็จะออกทะเบียนใหม่นี่มันหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่
เออก็มีเท่านั้นละเพิ่มเติม
ก็คือเพิ่มเพิ่มมา
แล้วก็
อ่าสี่หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่ค่ะปู
อืม จ้า
บัดนี้ไก่จับไก่นี่ ผู้ชายจับไก่หนึ่งตัวบ่ค่ะ
ไก่ไก่สองตัว
จับไก่สองตัวเก้าสองบ่ค่ะ
แนว
เก้าสองหรือสองเก้าค่ะปู
ก็เดียวกันนั่นแหละ
อ่ะที่เพิ่มเติมมาเนาะค่ะเลขมื้อนี้ก็มีความฝันเนาะ
อืม
เป็นเลข
จ้า
สองเก้าเนาะจ้ะ
สองเก้า
สองเก้าหรือเก้าสองแล้วก็อีกอันนึง จับไก่ได้ก็ห้าเก้าแม่นบ่ค่ะปู่ห้าเก้าก็มีของนายกอนุทินอายุเพิ่นเนาะ
แม่น เออ เออ
ห้าเก้าแล้วก็
ไก่ก็เป็นเก้าอืมห้าเก้า
หรือว่า เจ็ดเก้าเนาะค่ะขอเติมอีกนึงคือเจ็ดเก้า
อืม
จับกับเจ็ดเนาะเจ็ดเก้า อืม
นี่ก็แล้วแต่บุญวาสนาสุขไผสุขมัน
คันว่าสี่ คันผู้หญิงอันที่ว่าเอา เอาอาหารมาถวายปู่นี่ผู้หญิงกี่คนครับปู่
มีสองคนผู้ที่น่าจำได้แต่ผู้ที่ว่ามือแบรับเอาปลาเข็งนั่นน่ะ เจ้ามาอีกก็มูผู้หนึ่งจักมันไผบ่รู้บ่เคยเห็นหน้าบ่เป็นบ้านนี้
อายุ ผู้หญิงสองคนบ่ค่ะ
แม่น
ตียังไงล่ะค่ะปู่ผู้หญิงสองคน
อ้าวก็สองศูนย์ท่านแล้วสี่ศูนย์ท่านแล้ว
อ๋อ
สี่สองท่านแล้วขันไหสองหน่วย
มีไหมาพร้อม มักน้ำเต้า
ก็นั่นแหละกลมๆนั่นแหละ
เอาเอาน้ำเต้ามาถวายบ่ค่ะปู่
บ่ไม่ใหญ่คือ มันเอามาให้สันเลยแหละ
อ๋อ
ซ้ำมักซ้ำมักน้ำเต้าซ้ำมักอือนี่บ่บ่ใหญ่เด้
หมักอีหยังหมักน้ำเต้านี่บ่
แม่นมันเป็นไหแต่ว่าเป็นของโบราณเป็นแบบไหนั่นแหละบักน้ำเต้า กลมเอาเบิ่งคือเบิ่งนึงคือบักแตงโมเพราะว่าความหมาย
จ้ะ กลมๆเนาะมีศูนย์มาเกี่ยวข้องแต่ศูนย์มาเกี่ยวข้องก็จะ ศูนย์สี่บ่ค่ะปู่
อืม ผู้หญิงศูนย์สี่ ก็ อ่าไหสองหน่วยก็ศูนย์สองสี่สองสองสี่ท่านล่ะผู้หญิง
จ้ะ สี่สองเนาะอดีตชอบก็เอาเนาะค่ะบ่ชอบกันว่าหลายตัวก็บ่ต้องเอาเนาะ
อืม สอบกับพาน
จ้ะ
มาว่าน้ำโศกกันมิตรจูน
น้องนาวาบอกศูนย์ตัวเดียวบ่ค่ะ
บอกตัวเดียวจูน
อ๋อ น้องนาวาเนาะค่ะ
อืม
บอกศูนย์ตัวเดียว ส่วนยายเพิ่นบ่ฝันเนาะค่ะปู่ฝันอยู่แต่ว่าหั่นบ่สิบ่เป็นเลขมันบ่
อืม บ่ บ่เป็นเลข
ผู้หญิงมาหาปู่สองคนสิบ่เป็นสี่แปดซะบ่ปู่ก็เป็นพระแหม
ก็แล้วแต่สิตีเอา
เนาะ อ่ะ คันว่าหลายตัวก็ ตีเอาโลดเนาะแปดดับเด้อ แปดสี่สี่แปดดับแปดแต่ว่าแปดส่วนเด่นกับบ่แน่คือกันเด่นอยู่บ่ค่ะปู่แปดงวดนี้
อืม มันก็ส้นเด่นแหล้ว
คันเด่นก็สิมาแปดเนาะค่ะหลักแปดก็อาจ
อืม
ก็เป็นไปได้เนาะค่ะอ่ะ ตามนี้เนาะค่ะที่เพิ่มเติมมามีสองเก้าเจ็ดเก้าศูนย์สี่สี่สองเนาะค่ะปู่เนาะแล้วก็สี่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่า จ้า
เลขที่วัดจับไก่เนาะค่ะผู้ชายจับไก่
อ่า
ผู้ชายจับไก่อะตีเอาเนาะ <laughs> ปู่ตีให้ประมาณนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
อืม จ้า
จ้ะ อ่าได้เวลาแล้วก็ ขอกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปัน
อืมเอาให้ญาติโยม
แนวทางความฝันให้เอฟซี แฟนช่องโจพารวย
ผู้ใด ฟังรายการโจพารวยก็ให้ได้สมความมาตรปรารถนาดื้อมือแรง ให้ได้ยิ้มได้หัว ให้ได้ตบมือให้ได้ม่วนซื่นหัวแซวได้กินได้ทาน ให้ได้สร้างกฐินดื้อเพราะว่าหน้ากฐินเข้ามาแล้ว กฐินได้บุญกุศลหลาย อ่าเพิ่นว่าเป็นอานิสงส์คือว่าสังฆทานกฐิน อ่ากฐินนี่ อ่าแปลว่ามั่นคง อายุห้าเดือนหรือตลอดไป อ่าแปลว่าแผ่บุญกุศลตั้งห้าเดือนผู้ใดได้ถวายกฐิน อ่าเมื่อล่วงลับดับขันแล้วได้ไปเกิดเทพบุตรเทวดาอยู่ห้าร้อยชาติดื้อ จากเทพบุตรเทวดาได้ลงมาเกิดเป็น อ่าจักรพรรดิของโลกอีกห้าร้อยชาติจากจักรพรรดิของโลกแล้วก็มาเกิดเป็น อ่าข้าบดี อ่ามีเงินอยู่แปดสิบโกฏห้าร้อยชาติจากอาหคบดีมีเงินสี่สิบโกฏอีกห้าร้อยชาติ จึงได้มาเป็นมหากษัตริย์อีกห้าร้อยชาติได้มาสร้างคุณงามความดี ได้มาสร้างบุญกุศลต่อ ผู้ใดได้สร้างกฐิน กฐินบางคนกรมพัฒนากรมเขาเจ้าว่าสะดึงแต่มันบ่แม่น กฐินแปลว่ามั่นคง เออ อันนี้สงหลายเพราะพระเพิ่น ที่ว่ามีพระอยู่สามมี ผู้ชายสามสิบรูปอยู่เมืองปัตถา เมืองปัตถานี่คือว่าปัตถานี่มีว่าผู้รูปหล่อ ปัตถาแปลว่าหล่อ แปลว่างามก็เลย พากันเข้าดงเข้าป่าไป สามสิบรูปสามสิบคน อีกคนหนึ่งนั่นบ่เคยมีลูกมีเมีย ก็เลยหาหญิงโสเภณีมาให้คืนนั้นพ่อ นอนคืนนั้นบัดนี้หญิงโสเภณีก็เลยลักเอาสิ่งเอาของ หนี เพราะว่าฟังแต่ว่าพี่โสเภณีเนาะเกิดเลยตามผู้ชายสามสิบคนเลยตามหาผู้หญิง ถามพระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ก็เลยถามเพิ่นว่าเห็นผู้หญิงมานี่บ่ อ่าพระพุทธเจ้าว่าอย่าไปตามหาผู้หญิงตามหาเจ้าของ ก็เลยบอกให้นั่งลุงสามสิบคนเลยก็เลยฟังธรรมนำพระพุทธเจ้าก็เลยได้ อ่าบวชตอนนั้นแหละเพราะว่าได้มรรคผลได้อริยมรรคผลได้โสดาบัน อ่าบางคนได้ นั่นแหละได้สำเร็จบ่เป็นอรหันต์แต่เพิ่นก็เลยบวชครั้งแรกว่าเอหะภิกขุ เธอจึงเป็นภิกษุมาเถิดนั่นแหละก็เลยได้มี อ่าได้มาจำพรรษาอยู่เมือง อ่าเมืองไอ้ อย่างละเมือง ที่ว่ายากจนแห้งแล้ง หรือเมืองเมืองนี่เมืองปัฏฐาว่าไงก็เลย พอจำพรรษาแล้ว ก็เลยออกพรรษาที่ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพอออกพรรษาปุ๊บก็เลยพากันเดิน อ่าเก้าสิบหกโยชน์ อ่าส่วนสิฮอด ไปฮอดในเมืองสาวัตถี เลยไปฮอดพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าเป็นได การกินการสันกันอยู่นี่สมบูรณ์บ่สมบูรณ์อยู่ ทะเลาะวิเวกกันบ่สามองค์บ่ พระพุทธเจ้าก็เลยเห็นว่าผ้าจีวรเปียกเรียกเลี่ยม เห็นผ้าขาดถ้าหากเล่าบัญญัติว่าให้สร้างกฐินอยู่ ในวัดตอนนั้นก็คือที่พระก็จะไม่ได้เดิน ทุลักทุเลมาเพิ่นก็เลยอนุญาตให้พระ ไปหาผ้า ที่ว่าเขาถิ่มน้ำถังขยะ น้ำห่อศพผ้าบริสุทธิ์ บนไปลักไปศพเอามา มาต้มแล้วก็มาเย็บมาย้อมก็เลยเป็นผ้ากฐิน ได้สร้างกฐินกับพระพุทธเจ้าเป็นผู้สร้าง อันนี้ก็บางคน ก็ว่าผู้นั้นสร้างผู้นี้สร้างที่จริงนั่น พระพุทธเจ้าเป็นผู้อนุญาตให้พระสามสิบรูปนี่สร้างกฐินก็เลยเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่หลวง ฉะนั้นผู้ใดฟังรายการโจพารวยก็ให้ได้บุญกุศลยิ่งใหญ่หลวงเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองสู่ผู้ทุกคนให้ได้สร้างกฐินเก้ากองพุละ จัง มีความสุขความสุขความเจริญสู่ผู้ทุกคนมีลูกมีหลานให้บอกง่ายฟังความ ให้ได้สู่ความปรารถนาเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ได้สาธุอ่า
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
อ่า
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแล้วก็ได้ฟังรับศีลรับพรนำปู่นำเนาะค่ะ ใกล้ออกพรรษาแล้วเนาะแนวทางความฝัน ปู่ฝัน เมื่อคืนวานเนาะค่ะก็คือวันอาทิตย์ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ฟังชอบก็ตามนะคะบ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานข้ามโขงไปลาวก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยโชคดีทุกคนทุกท่านซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยไงที่ ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะถูกทุกๆรางวัลที่มีสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ